ก็บอกเขา
อืม
เจ้าก็พาอันไปก่อนนะบ่จักไปดอกบัด
อืม
เมื่ออีดาเมื่อเมื่อพุ่นก็สิบอกเพิ่นคือกัน บอกแม่เจ้านี่ล่ะของข่อยอยู่
ย่างงอกๆมาเลยเลย
ของข่อยอยู่นำแม่เจ้าเด้ผมบ่อยู่นำถ้ำนี่ อืมไปเมื่อเมื่อ
ไปไปกินยาอยู่เรือน
พามันก่อน
หอยเอากล้องในหน้ามันเตือนอันห้านี่เลยเจ้านี่
เบนฮุบฮุบโอ้ย
จักสีเหลืองสีแดง
เอาไม่พอ
โอ้ย
เอามา มาจ้องนั่น ไปจูงเอางัว
ไปมันย่างอยู่คนมันบ่ย่างก่อนซื่อๆนี่
ไปจูงเอางัว
แล้วอะไรไว้ร้ายมันก็เตือน
พาไปหาอีกตัวหนึ่งเด้อ
เออ
พ่อ พาไปหาอีกตัวหนึ่งไงคนนี้